เรามาดูกันนะครับว่าในกล่องตัวนี้มันจะมีอะไรบ้าง ไหนซันนี่บอกมาสิมีอะไรบ้างคะ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะคะ
แล้วก็ตัวกล่อง เก็บ แบตเตอรี่ ใช่ไหมคะ
ก็มีหลอดไฟค่ะ
ไหนคะหลอดไฟคะ
นี่ค่ะ
แล้วก็เสียบหลอดไฟเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเสียบหลอดไฟเข้าไปนะคะ
ค่ะก็มีเสียงหลอดไฟด้วยค่ะ
เสียบเข้าตรงนี้ ตัวนี้ก็จะสามารถ ชาร์จไฟเปิดไฟ 12 โวลต์ได้ ตัวนี้ก็ที่เสียบแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จแบต ตัวนี้ก็ที่เสียบทีวีพัดลมออก 12 โวลต์เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น USB 2 ช่องเลย แล้วเขาก็แถมสาย ชาร์จ USB ให้ด้วย 1 ชิ้น มีหัว iPhone หัว Type C Type B หมดเลย แล้วก็ เราลองทดสอบดูนะ ว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม ในราคา 1,200 กว่าบาท เสียบให้หน่อยค่ะคุณซันนี่ สวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือปริมาณของแบต ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ เปิดสวิตช์ปุ๊บ แบตก็เริ่มทำงาน หลอดไฟก็ทดสอบหลอดไฟหลอดแรกนะครับ หลอดแรก ออกนะครับ หลอดไฟก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดสวิตช์ได้ ปิดสวิตช์ได้ สว่างมากสว่างน้อยปรับได้ หลอดที่สองนะครับ หลอดที่สองอยู่ไหนครับ
นี่
หลอดที่สอง ติดเหมือนกันนะครับ ติดเหมือนกัน หลอดที่สองก็ติดเหมือนกัน ปิด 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 โอเค ปิดหลอดนี้ด้วยค่ะ หลอดที่สามก็ออก หลอดที่สามก็ออก โอเค มีสว่างมากสว่างน้อย ปิดด้วยค่ะ ปิดด้วย โอเคค่ะหลอดที่4ครับหลอดที่4ออกเหมือนกันครับสว่างน้อยสว่างมาก
จะขอสว่าง
เนี่ยก็
มาก
มีที่ชาร์จไฟบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้ มีช่องปิดให้ โอเค สายนี้ เป็นสายต่อพ่วงออกใส่ทีวี เรามาลองโซลาร์เซลล์กันดีกว่าครับโซลาร์เซลล์ก็จะมีจุ ให้แล้วก็ ลองเสียบชาร์จดูในนี้มันจะมีคู่มือให้นะครับ คู่มือให้อ่านหมดเลย การแนะนำการรับประกันคู่มือการใช้ อยู่ในนี้หมดเลย ไหนเราลองมา ชาร์จตรงโซลาร์เซลล์ดู ไม่รู้ว่าแสงมันจะได้ไหม เดี๋ยวเข้าตรงช่องนี้ อ๋อ
ทำไมมันไม่ขึ้นหรอคะ
ทำงานเลยครับเริ่มชาร์จแล้วโซลาร์เซลล์
ทำไมมันไม่ขึ้นหรอคะ เพราะว่าอะไรคะ
อะไรนะคะ
ทำไมมันไม่ขึ้นหรอคะ
เพราะว่าเรายังไม่เปิดสวิตช์ไงคะเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนค่ะไฟก็จะขึ้น โอเคครับถือว่าแผงโซลาร์เซลล์ใช้งานได้
ใช่ค่ะ
เหลือแค่เรามาทดสอบ สายชาร์จนะครับสายชาร์จ ที่เขาแถมมาให้สายชาร์จตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ ตัวนี้ปิดไฟก่อน สายชาร์จที่เขาแถมมาให้ เสียบตรงรูนี้ เดี๋ยว ทดสอบดูนะครับของเรามันเป็นเอาโทรศัพท์เลย Type C มี3หัว เลือกใช้ได้ตามสบาย
ไม่เก่ง เราอยากขนม
ใช้งานได้